โอ้โห พี่น้องรู้หรือเปล่าว่านี่คืออะไร นะ นี่คือเรือของน้าเล็กนะ ก็ เป็นการ ประดิษฐ์นะคิดค้นนะจาก สิ่งของที่เหลือใช้ที่เขาทิ้งอยู่ในน้ำเนี่ยน้าเล็กก็เอามาทำเป็น เรือนะไม่รู้ว่าจะ พายได้หรือเปล่านะเนี่ย เราเตรียมไว้ พายชมธรรมชาติในคลองแบบนี้ คอยดูว่าน้าเล็กจะทำได้ไหม
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กพามาดูไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กหน่อย อันนี้ก็ เป็นการเก็บเอาสิ่งที่ เขาทิ้งนะหรือว่าไร้ประโยชน์แล้ว นะเอามาใช้ประโยชน์ น้าเล็กจะทำเป็นเรือพาย หรือว่าทำเป็นแพ ไว้ล่องตามคลองเนี่ยนะชมธรรมชาติ หรือว่าเผื่อที่จะเห็นขยะเห็นอะไรที่เราอยากจะไปเก็บไป อะไรที่อยู่ในคลองเนี่ยเราก็สามารถทำได้ นะ นี่ ตอนนี้น้าเล็กคว่ำไว้ก่อนนะ คว่ำแล้วก็ เอาแกลลอน นะแกลลอนเปล่านี่แหละใส่ไว้ เพราะว่าน้าเล็กลองนั่งดูแล้วมันไม่เสถียรมันจมว่างั้นเถอะ นะก็เลย จัดการ เอาแกลลอนมาใส่นะ ข้างหน้าก็ อัดไม้ เป็น ฐานไว้นิดหนึ่งไว้กันแกลลอนกระเด้งขึ้นไปนะส่วนด้านล่างก็ ใช้ นี่ฮะ เราไม่ต้องการรบกวนแกลลอนเราก็ใช้สายดับเพลิงเก่านะ เรามาก็ยึดน็อตไว้นะนี่ฮะ มันก็สามารถที่จะมั่นคงนะตรงนี้ไม่เลื่อนหลุดไปไหนแต่ว่าเราก็ อาจจะต้องผูกยึดไว้ด้วยนะเพราะตรงนี้มีที่ผูกยึด ตัวหลังก็เหมือนกัน เนี่ย น้าเล็กอาจจะหาไม้มาสักแผ่นกันตัวนี้มันถอยไปฝั่งนู้น เนี่ยตัวนี้ก็อาจจะต้องผูกไว้ด้วยนะมีหูของมันอยู่ นี่แหละครับนะก็ เป็นไอเดียเก๋ๆนะว่าน้าเล็กจะทำเรือพายได้หรือเปล่า นะ เผื่อเราจะได้ใช้ประโยชน์ที่มัน มากกว่าที่ควรจะเป็นแค่ขยะลอยน้ำนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ